มาทำความรู้จักกับ layer ในแอปพลิเคชัน ibisPaint X กันครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มาดูกันเลยครับ เราเข้ามาที่หน้าของแอปพลิเคชัน ibisPaint X นะครับ เป็นหน้าหลัก แล้วก็มาที่แกลเลอรี่ของชั้นเลยครับ แล้วเราเข้ามาที่สร้างงานใหม่นะครับ กดบวกที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะครับ ปึ้ง เราก็มาเลือกอัตราส่วนที่ 1280 คูณ 720p นะครับ หรือว่าเป็นอัตราส่วนที่ 16:9 นะครับ เพื่อให้เห็นชิ้นงานของเราชัดนะครับ เราก็กดโอเค เราก็ได้แผ่นงานมาครับ แผ่นงานใหม่นี่ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ layer นะครับ layer ใน ibisPaint X นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เราสามารถสร้างชิ้นงานเนี่ยซ้อนทับกันชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ได้นะครับ เพื่อง่ายต่อการแก้ไขงานครับ เพราะเราทำงานเป็นชั้นๆชั้นๆครับ ก่อนอื่นเรามาสร้างชั้นแรกก่อนครับ เราก็เข้ามาที่ รูปนิ้วมือตรงนี้นะครับ รูปนิ้วมือ เพื่อที่จะสร้างชิ้นงานกดไปปุ๊บแล้วเราก็มาเลือกรูปทรง เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันครับ โอเค ได้สี่เหลี่ยมแล้ว เราก็มาเปลี่ยนสีที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีเอาเป็นสีแดงนะครับ ปุ๊บแล้วเราก็วาดไปเลยครับ ชั้นที่1นะครับ เราได้มาแล้วสี่เหลี่ยมสีแดง ต่อไปเราจะมาสร้างชิ้นงาน ชั้นที่2ครับ เป็นชั้น layer นะครับ เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมที่ซ้อนทับกันตรงนี้ไอคอนตรงนี้นะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ จะมีตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ชั้นที่1นะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่ระบุไว้ เราจะสร้าง layer อีก1ชั้นนะครับ เราเข้ามาที่บวกตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือกดบวก ปึ้งเห็นไหมครับ ก็จะมี layer ชั้นที่2ปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งจะเป็นอิสระกับ layer ชั้นที่1ครับ ตอนนี้เรา work on เราทำงานอยู่บน layer ชั้นที่2ครับ สังเกตกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างรูปทรงใหม่นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ รูปนิ้วมือตรงนี้นะครับ จิ้มมาจิ้มรูปนิ้วมือแล้วเราก็เปลี่ยน สร้างวงกลมบ้างครับ เลือกวงกลม แล้วเราก็มาเลือกสีใหม่ครับ เอาเป็นสี เขียวแล้วกันครับ สีเขียว โอเคครับ เราก็วาดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้วงกลมสีเขียวทับสี่เหลี่ยมสีแดงครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้เข้ามาที่ layer เห็นไหมครับ นี่ สีเขียวเนี่ยอยู่ชั้นที่2ครับ สีแดงอยู่ชั้นที่1ถ้าเราต้องการทำงานชั้นสีแดงครับ เราก็จิ้มมาที่ ชั้นที่1นะครับ ให้ขึ้นกรอบสีฟ้านี่ครับเราสามารถสลับตำแหน่งเลเยอร์ได้ครับ โดยจิ้มมาที่ขีด3ขีดครับ ตอนนี้สีเขียวอยู่ชั้นบนใช่ไหมครับ เราจะให้สีแดงมาอยู่ชั้นบนบ้างครับเราก็จิ้มมาที่ขีด3ขีดแล้วก็เลื่อนไปนะครับ ปึ๊บpreview ดูเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยอยู่ชั้นบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเลเยอร์อีก1ชั้นนะครับแล้วก็จิ้มมาที่เลเยอร์ตรงนี้นะครับ ปึ้งแล้วเราก็บวกอีกหนึ่งที สร้างเลเยอร์ใหม่ปึ้งก็จะปรากฏ เลเยอร์ชั้นที่3ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาสร้างรูปทรงอีกหนึ่งรูปนะครับ เข้ามาที่รูปนิ้วมือ แล้วเข้ามาที่เลื่อนรูปทรงครับเป็นรูปทรง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูปนะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็ มาเลือกสีนะครับเป็นสี เหลือง เป็นสีเหลืองแทนครับแล้วก็วาดไปเลยครับ เราก็ได้ชิ้นงาน3ชิ้นนะครับ อยู่คนละเลเยอร์กันก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ แต่ละเลเยอร์เราก็สามารถสลับชิ้นงานได้เราต้องการให้ สีเหลืองเนี่ยมาอยู่ด้านล่างครับเราก็จิ้มมาที่ตรงขีด3ขีดนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมา สุดตอนนี้สีเหลืองอยู่ล่างสุดนะครับแล้วก็มาดู เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมสีเหลืองอยู่ล่างสุดแล้ว การที่มีเลเยอร์หลายๆชั้นเนี่ยเราสามารถแก้ไขชิ้นงานในแต่ละเลเยอร์ได้โดยที่เลเยอร์อื่นเนี่ยไม่มีผลกระทบนะครับเดี๋ยวเราลองมาแก้ไขชิ้นงานครับเราก็จิ้มมาที่เลเยอร์ จิ้มมาที่ เอาเป็นชั้นที่2แล้วกันนะครับ กรอบสีฟ้าอยู่ในชั้นที่2เราทำงานกับชั้นที่2อยู่นะครับ ปึ๊บ เราก็จะมาลบงานชั้นที่2ครับโดยใช้คำสั่งยางลบนะครับ เปลี่ยนจากหัวแปรงเป็นยางลบปึ้งเมื่อเราเปลี่ยนหัวแปรงครับก็จะปรากฏไอคอนยางลบขึ้นมานี่นะครับแทนหัวแปรงแล้วก็ทำการลบเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะลบ เราทำงานอยู่ชั้นที่2ครับเฉพาะสีเขียวนะครับก็จะถูกลบเราก็มาพรีวิวดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับยังเหลืออยู่ เราก็มาลบต่อ ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับว่าลบหมดหรือยังนะครับเราก็ จิ้มมาที่ชั้นที่2ครับแล้วถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราลบหมดหรือยังครับเราก็ปรับชั้นของเลเยอร์นะครับให้มาอยู่ชั้นบนนะครับจากชั้นที่2มาเป็นชั้นที่3ก็เลื่อนไปข้างบนแล้วเราก็พรีวิวดูงานนะครับ ปรากฏว่ายังลบไม่หมดนะครับเราก็ทำการลบต่อนะครับ ลบให้หมดนี่ลบแล้ว นี่ครับเราสามารถ ลบงานในแต่ละเลเยอร์ได้ครับซึ่งจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลบอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ เราจะลบ เราจะเลื่อน สีเหลืองขึ้นมาข้างบนนะครับ ปึ้ง โอเคสีเหลืองอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมครับเราก็ลบชิ้นงานสีเหลืองครับตอนนี้อยู่ที่ยังลบอยู่นะครับปรับหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้นครับทางนี้ เพื่อที่จะลบได้เร็วๆนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ลบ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  นี่คือ layer นะครับ สามารถทำงานได้อย่างอิสระสามารถแก้ไขงานในแต่ละ layer ได้อย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขงานกลับคืนนะครับเราก็มากดที่นี่ครับตัว undo นะครับ เครื่องหมายลูกศรย้อนกลับทึก แล้วก็ย้อนกลับ ไปเรื่อยๆนะครับก็ จะได้งานของเรากลับคืนมานะครับแบบนี้ นี่ มาดูที่ layer นะครับก็ปรากฏว่ามี3 layer เหมือนปกติแล้วนะครับ และนี่คือการใช้งานเบื้องต้นของ layer ในแอปพลิเคชัน ibisPaint X นะครับเมื่อเราทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มากดที่ลูกศรทางด้านขวาด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเซฟงานเราก็เซฟเป็นบันทึกเป็น PNG งานชิ้นงานก็จะถูกบันทึกนะครับจากนั้นเราก็มากดที่ลูกศรอีกทีนะครับเพื่อออกนะครับกลับไปยังแกลเลอรี่ของชั้น เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับตั้งชื่อชิ้นงานก็เข้ามาที่รูปตัว i ตรงนี้นะครับ ปึ้งแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนถูกนะครับแล้วเราก็ กลับเราก็มีชื่อละชื่อว่า3ชิ้นครับเรากลับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอแกลเลอรี่ของชั้นนะครับเป็นชิ้นงานที่เราได้ทำไว้นะครับแล้วก็กลับ ออกจากแอปได้นะครับและนี่คือการทำงานของฟังก์ชัน Layer ในแอปพลิเคชัน ibisPaint X นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ